สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมดาค่ะ ช่องที่จะทำให้เรื่องธรรมะ กลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับทุกคนค่ะ อยู่กับมะลิและพี่เมย์เช่นเคยนะคะ พี่เมย์คะมะลิเพิ่งไปคุยกับเพื่อนมาค่ะ แล้วรู้สึกหดหูใจจังเลย เขาเป็นคนดีมากๆนะคะพี่เมย์ทั้งสวดมนต์ถือศีลห้าช่วยเหลือคนอื่นตลอด แต่ทำไมก็ไม่รู้ชีวิตเขาเจอแต่เรื่องร้ายๆ ทั้งป่วย ทั้งมีปัญหาการเงิน มะลิเลยอดสงสัยไม่ได้เลยค่ะว่า การเป็นคนดีมันช่วยอะไรได้จริงๆหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะมะลิ พี่เข้าใจความรู้สึกสงสัยและท้อใจแบบนี้เลยค่ะ หลายคนก็รู้สึกแบบเดียวกันนะ เวลาที่เราเห็นคนดีๆต้องลำบาก แต่คนที่ดูไม่ค่อยดีกลับได้ดี มันทำให้เราอยากจะตั้งคำถามกับเรื่องของกรรมใช่ไหมล่ะ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับว่ากฎแห่งกรรมไม่มีจริงอย่างนั้นล่ะค่ะพี่เมย์ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า กฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนั้น มีความซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่สมการง่ายๆว่าทำดีวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้รับผลดีทันที ลองนึกภาพตามนะมะลิ สมมุติว่าชีวิตเราเหมือนสวนหนึ่งผืน เราทุกคนต่างเคยหว่านเมล็ดพันธุ์พืชไว้มากมายในสวนนี้ ทั้งเมล็ดมะม่วงที่ให้ผลหอมหวาน ซึ่งก็คือกรรมดี และก็อาจจะเคยเผลอหว่านเมล็ดของต้นหญ้ามีพิษลงไปด้วย ซึ่งก็คือกรรมไม่ดีที่เราอาจจะทำไว้ในอดีต ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือในชาติก่อนๆที่เราจำไม่ได้แล้วก็ตาม
อ๋อ หมายความว่าเรามีทั้งเมล็ดพันธุ์ดีและไม่ดีอยู่ในสวนของเราทุกคนเหรอคะ
ถูกต้องจ้ะ ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ เมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดใช้เวลาเติบโตไม่เท่ากัน บางทีหญ้ามีพิษที่เราเคยหว่านไว้ตั้งนานแล้ว มันอาจจะโตเร็วกว่า และกำลังส่งผลอยู่ในตอนนี้ มันก็เลยทำให้ชีวิตเราในช่วงนี้เจอแต่เรื่องร้ายๆ เหมือนที่เพื่อนของมะลิกำลังเจอ
โอ้โห จริงเหรอคะ อ๋อมะลิเริ่มเข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะมีหนี้เก่าที่กำลังถึงกำหนดชำระพอดี ต่อให้ตอนนี้เรากำลังหาเงินใหม่ คือทำความดีอยู่ตลอดเวลา แต่เจ้าหนี้เก่าเขาก็ยังมาทวงหนี้ของเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะมะลิเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมาก การทำไม่ดีในอดีตก็เหมือนหนี้เก่าที่รอวันส่งผล ส่วนกรรมไม่ดีที่เราทำในปัจจุบัน ก็เหมือนต้นมะม่วงที่เราเพิ่งปลูก เราต้องรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ซึ่งก็คือการทำความดีอย่างสม่ำเสมอ และต้องใช้เวลากว่าที่มันจะเติบโตแข็งแรงพอที่จะให้ดอกออกผลที่หอมหวานในอนาคต ดังนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ใช่ให้เราไปนั่งกังวลว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน เพราะเราย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่พระองค์ทรงสอนให้เรายอมรับผลของกรรมเก่าที่ปรากฏ และที่สำคัญที่สุดคือ ให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน แล้วเพียรสร้างเหตุที่ดีต่อไปอย่างไม่ท้อถอย
อืม เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะพี่เมย์แสดงว่าการที่เพื่อนของมะลิยังคงทำความดีอยู่ แม้จะเจอเรื่องร้ายๆ เขาก็กำลังปลูกต้นมะม่วงที่แข็งแรงมากๆสำหรับอนาคตของเขาเองอยู่สินะคะ
ถูกต้องที่สุดจ้ะ การทำความดี การรักษาศีล ไม่ใช่การลงทุนระยะสั้นเพื่อหวังผลตอบแทนทันที แต่มันคือการสร้างรากฐานของชีวิต คือการชำระหนี้เก่า และคือการสร้างอนาคตที่มั่นคงและงดงามของเราเอง ขอเพียงแค่เรามั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับผลของกรรมที่ปรากฏตรงหน้า ผลของกรรมดีที่เราทำในปัจจุบันจะส่งผลอย่างแน่นอน ไม่ในวันนี้ก็ในวันหน้าหรือในภพชาติต่อๆไปอย่างแน่นอนค่ะ
ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะพี่เมย์ เดี๋ยวต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วค่ะ เขาจะได้มีกำลังใจทำความดีต่อไป ขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยนะคะ
ด้วยความยินดีเลยจ้ะมะลิสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังประสบกับความยากลำบากอยู่ ก็ขอให้อย่าท้อถอยในการทำความดีนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมดาของเราไว้ด้วยนะคะ และหากมีคำถามหรือความคิดเห็นอะไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราที่ด้านล่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ